ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนะคะ เรากำลังพูดถึงเรื่องของสุขภาพ สุขภาพดี สุขภาพไม่ดีเกิดอาการเจ็บป่วย เจ็บป่วยก็ต้องไปพบแพทย์ แล้วเราก็เป็นคนไข้ของแพทย์ หรือคนไข้ของหมอนะคะ เป็นคนไข้เป็นคนป่วยไปแล้ว วันนี้ศัพท์ที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟังก็คือ คนป่วยหรือคนไข้หรือผู้ป่วย ใช้ศัพท์เพียงคำเดียวนะคะ ภาษาเขมรพูดว่า เนี่ยจุ่มงือ เนี่ยจุ่มงือ แปลว่าคนป่วย แปลว่าคนไข้คนไข้ หรือแปลว่าผู้ป่วยค่ะ เป็นคำประสมเกิดจากคำสองคำมารวมกัน ก็คือคำว่าเนีย เนี่ยที่แปลว่าคน หรือแปลว่าผู้ ผสมเข้ากับคำว่า จุ่มงือ จุ่มงือ แปลว่าความเจ็บป่วยค่ะ ก็แผลงมาจากคำว่า ชื่อ ชื่อที่ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้ไปเมื่อครั้งที่แล้ว ที่แปลว่าเจ็บ แปลว่าป่วย แปลว่าปวด หรือแปลว่าเจ็บป่วยนะคะ จุ่มงือ แปลว่าความเจ็บป่วย เนียจุ่มงือ ก็หมายถึงคนที่มีความเจ็บป่วยป่วย ภาษาไทยเราก็เรียกว่า คนป่วย คนไข้ หรือผู้ป่วยค่ะ ลองฟังตัวอย่างนะคะ การใช้คำศัพท์คำว่า เนียจุ่มงือค่ะ กรูเปตหนึ่งเนียจุ่มงือ กรูเปตหนึ่งเนียจุ่มงือ แปลว่า หมอ และคนไข้เป็นสิ่งคู่กันนะคะ เมียนเนียจุ่มงือเจียจราน เมียนเนียจุ่มงือเจียจราน แปลว่า มีผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก หรือมีคนป่วยเป็นจำนวนมาก มาก หรือบอกว่ามีคนไข้เป็นจำนวนมาก ก็เลือกใช้เองแล้วกันนะคะ ในภาษาไทยค่ะ ส่วนในภาษาเขมรก็ใช้คำเดียวว่า เนี่ยจุ่มงือ เนี่ยจุ่มงือ ลองฟังตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ บอกว่า เนี่ยจุ่มงือรวงจำกรูเปต เนี่ยจุ่มงือรวงจำกรูเปต แปลว่าผู้ป่วยรอหมอค่ะ เนี่ยจุ่มงือสำระนึกขนงบนตุบนี้ เนี่ยจุ่มงือสำระนึกขนงบนตุบนี้นี้ แปลว่าคนป่วยพักอยู่ในห้องนี้ เนี่ยจุมงือมเนียนี่ชื่อคลังนะ เนี่ยจุมงือมเนียนี่ชื่อคลังนะ แปลว่าคนป่วยคนเนี้ยป่วยหนักมาก อีกสักประโยคนึงสุดท้ายนะคะ เนี่ยนาเจียเยสันดานเนี่ยจุมงือมเนียนี่ เนี่ยนาเจียเยสันดานเนี่ยจุมงือมเนียนี่ แปลว่าใครเป็นญาติผู้ป่วยคนนี้ตามหาญาติแล้วนะคะ คนป่วยคนไข้หรือหรือผู้ป่วย ภาษาเขมรออกเสียงว่า เนียจุ่มงือ เนียจุ่มงือ ขอท่านผู้ฟังอย่าได้เป็นคนป่วยหรือคนไข้เลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ โปรดติดตามรายการของเราในตอนต่อไปนะคะโซมโกรุปเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา